ต้นคะน้าใส่หมูพี่น้อง มาจ้ากินข้าว ผัดคะน้าใส่หมูพี่น้องแซ่บๆยั่วๆจ้า สวัสดีจ้า มาจ้ากินข้าว โอ้แมงวันหลายคักแมงวันหัวเขียว โอ้ พุ่นน่ะ โอ้บินว่อนเลย พุ่นน่ะ โอ้ ทอดอันนั้นนะพี่น้อง มันเลยบินมาหลาย ทอดเขียด หลายแกก นี่ตัวใหญ่ ข้างๆน้ำพริกคือเก่าพี่น้อง โอ้เป็นตารำคาญเด้อ บินวุ่นวันวุ่นวันวุ่นวันอยู่ หน้าร้อนเป็นจั่งซี้ล่ะ ขนาดสองทุ่มกว่าเด้ อือหือ กินข้าวอยู่ก็ตำซ้อนตำปากอยู่ หน้าร้อนมาจ่มหยังอะจ่มแต่แมงวันนี่ล่ะพี่น้อง คุณหัวมา ตบเพีย กับข้าวก็บูดเร็วๆหน้าร้อน ที่ยังแต่ปลาแดกบองบ่บูด โอ้ยเซาก่อนพี่น้องแค่นี้ล่ะ บ่ได้อารมณ์กินเลย หงุดหงิดกับอันแมลงวัน แค่นี้แหละพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า รำคาญแมงวัน